สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้กับผมคุปตนันท์พิสิฐมหันต์นะครับคุณผู้ชมครับในค่ำคืนนี้เราจะเกาะติดสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติในบริเวณจังหวัดปัตตานีกันก่อนนะครับหลังจากพื้นที่แห่งนี้เองต้องเจอกับสภาพน้ำท่วมมากว่าครึ่งเดือนแล้วจนมาถึงตอนนี้น้ำท่วมขังหลายจุดเริ่มกลายสภาพเป็นน้ำเน่านะครับแน่นอนสิ่งที่ตามมาก็คือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคฉี่หนูตาแดงราสมองโรคท้องร่วงรวมไปถึงโรคซึมเศร้านะครับอย่างเช่นที่ในตัวเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับนอกจากพื้นที่ในตัวเมืองแล้วยังมีหลายจุดเลยทีเดียวที่ได้รับผลกระทบนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณ พื้นที่ที่ติดแม่น้ำปัตตานีนะครับรวมไปถึงถนนสายยะลาปัตตานีนอกจากนี้ยังมีหลายหมู่บ้านเลยทีเดียวนะครับที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอณขณะนี้เนี่ยนะครับต้องเจอกับสถานการณ์น้ำขังที่สูงเลยทีเดียวครับ ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับสถานการณ์ฝนในบริเวณจังหวัดปัตตานีจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันกับระบบพยากรณ์อากาศของไทยรัฐทีวี The Weather Company นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์ภาพรวมฝน7วันต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับก่อนหน้านี้จะสังเกตว่ากลุ่มฝนเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ40กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่หลังจากนี้ปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับโดยคาดว่าจะตกหนักสุดในช่วงวันอังคารครับแล้วก็จะตกหนักแบบนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้เลยนะครับนี่คือสถานการณ์ฝนในบริเวณจังหวัดปัตตานีเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับกับอิทธิพลและก็ปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่อการเกิดฝนในระยะนี้มาดูปัจจัยแรกก่อนนะครับนี่คือมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ยังคงพัดปกคลุมบริเวณพื้นที่อ่าวไทยและบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยตอนนี้อ่อนกำลังลงแล้วนะครับแต่ว่าหนึ่งปัจจัยตอนนี้ที่เข้ามาแทนแล้วก็เป็นตัวการสำคัญที่ต้องจับตามองต่อจากนี้ไปก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำครับซึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำที่ว่านี้คือตัวนี้นะครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการสลายตัวของพายุชางมีนะครับตอนนี้ก่อตัวอยู่ที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างถ้าหากเราดูภาพถ่ายดาวเทียมสดๆณขณะนี้จะสังเกตว่าหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้เองเนี่ยนะครับมีการก่อตัวเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่นะครับเคลื่อนที่อยู่บริเวณดังกล่าวหย่อมความกดอากาศต่ำนี้มีทิศทางการเคลื่อนที่อย่างไรจุดไหนจะได้รับผลกระทบบ้างมาดูดีๆนะครับนี่คือการคำนวณทิศทางของหย่อมฝนที่จะเคลื่อนที่มาปกคลุมในบริเวณพื้นที่จะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีการเคลื่อนตัวอย่างช้าๆนะครับจุดหมายปลายทางของหย่อมฝนหย่อมนี้เนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าจะไปปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศมาเลเซียแล้วก็บริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับโดยจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบเต็มๆก็คือบริเวณจังหวัดตั้งแต่สงขลาลงไปนะครับคือพื้นที่ที่จะต้องเจอกับสายฝนรวมไปถึงคลื่นลมแรงในระยะ 1-2 วันนี้ทีนี้เดี๋ยวฟังดีๆนะครับว่ามีอำเภอไหนบ้างจังหวัดไหนบ้างที่ต้องเจอกับสถานการณ์ฝนปรากฏว่ามีทั้งหมด 23 อำเภอ 5 จังหวัดดังต่อไปนี้นะครับเริ่มกันที่บริเวณจังหวัดสงขลาครับมีทั้งหมด 8 อำเภอนะครับในขณะที่จังหวัดสตูลก็มี 3 อำเภอจังหวัดปัตตานีมี 3 อำเภอนะครับจังหวัดยะลามีทั้งหมด 6 อำเภอจุดสุดท้ายนะครับก็คือบริเวณจังหวัดนราธิวาสมี 4 อำเภอด้วยกันนะครับนี่คือทั้งหมด 23 อำเภอ 5 จังหวัดที่ต้องเจอกับสถานการณ์ฝนที่จะตกอย่างหนักในช่วง 1-2 วันนี้นะครับ และในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะเป็นวันเริ่มการทำงานประจำปี 2558 นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่คนกรุงเทพรวมไปถึงบริเวณภาคกลางตอนล่างอาจจะต้องเตรียมพกติดกระเป๋าไว้ก็คือร่มครับเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าในสัปดาห์หน้านี้มีโอกาสที่จะเจอสายฝนตกโปรยปลายแต่ว่าจะตกมากน้อยแค่ไหนวันไหนนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันสดๆในรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับและนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับเพราะภัยอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิดผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ